ໝາກປຸ້ງແຕກເບິດ.
ມາ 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 ນີ້ຜູ້ບ່າວເອົາໄປໃຫ້ເນາະ ຄົນລະສອງຝ່າຍ ອ່ະ ດຳກັບໄອ້ນີ້ກັນ ເບຍກັບແມ່ ທີມໃດຊະນະ ທີມນັ້ນໄດ້ເງິນ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ມາ. ບໍ່ໃຫ້ມືຈັບກັນເດີ ບໍ່ໃຫ້ມືຈັບກັນ ບໍ່ໃຫ້ມືຈັບກັນເດີ. ເບຍ ລືມ ຢ່າຂອງເຈົ້າຂອງ ນີ້ຂອງໃຜ ນີ້ຂອງເຮົາ ເອົາໃສ່ເຂົ້າໄປເລີຍ. ເອົາ ທາງນີ້ມາໃສ່ກະປຸ້ງຢູ່ ອອກມາແລ້ວຈະໄມ່ນະ. ທີມໃດເຫຼືອໜ້ອຍ ເບຍ ເບຍ ຢຸດ ເຂົາຊະນະເດ້ ເຮົາເບິດ ເຂົາຍັງຫຼາຍ ດຳຍັງສາມໜ່ວຍ ທີມເຮົາມີແຄ່ໜ່ວຍດຽວ ເຂົາຊະນະ ເຮົາແພ້. ປ້າໂທ້ ເລັບບໍ່ໄດ້ຂູດຄານ ເລັບຕີນບໍ່ຈັກ. ເອົາຫຍັງເນາະ ໃຫ້ຂອງລາງວັນນີ້ ແພ້ເລີຍ.
ຕຸ້ມເລີຍ.
ເບຍ ເຮົາບໍ່ຊະນະເຂົາໃດ ເຮົາເສຍເງິນເດ້.
ເບຍ ເບຍ ເບຍ
ເຫຼືອໜ່ວຍດຽວ ເຂົາເຫຼືອສາມໜ່ວຍ.
ຊະນະອີກແລ້ວ ມາ. ບໍ່ແຕກໄດ້ເທື່ອວະ ເສຍເງິນເລີຍ. ຊະນະໄດ້.
ແພ້ທີມ ແພ້ທີມເນາະ. ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຊ່ອງເຈໂບເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມາເກັບຜັກຢູ່ສວນແມ່
ຕອນນີ້ກໍມາຊື້ຜັກກັບຄຸນລະບຽບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ຳແຖມນ້ຳນີ້ນະ.
ມາຊື້ຜັກກັບຄຸນລະບຽບ ຄຸນລະບຽບພາມາຊື້ຜັກພີ່ນ້ອງ ໄປເຮັດໃສ່ອັນງານສັງຄະທານມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະເນາະ ໄປສູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວເຮົາກະ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ນີ້ຄືເຈົ້າຂອງສວນພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າຂອງສວນທີ່ເຮົາມາຊື້ຜັກນຳເພິ່ນເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາມາສາມຄົນພີ່ນ້ອງ ມາສາມຄົນພີ່ນ້ອງ. ເອົາຄຸນລະບຽບລົກເອົາເລີຍ ໄປໄດ້ໄປຊ່ອຍຄຸນລະບຽບພຸ້ນ. ນີ້ ນີ້ ສາມີເຈົ້າ ມາລຳລຽງຜັກ. ລາວເປັນຄົນລົກມາ ເຈົ້າກໍເປັນຄົນເດັດລຳລຽງ. ເອົາໃບຕົວມັນງາມນະ ຕົວມັນແກ່ກໍຫັກຖິ້ມ.
ຕົວມັນບໍ່ເປັນຕາກໍບໍ່ເອົາ. ປັນກັນກິນ.
อันมื้ออื่นเดี๋ยวก็สิเป็นมื้อบุญแหละเนาะเฮาก็เลยมาหาซื้อผักเพราะว่าคุณระเบียบเพิ่นถือ อันผู้เฮ็ด
แม่ครัว
แนวอยู่แนวกินแม่ครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลย
ผู้ดูแลในครัวเนาะ
ผู้ดูแลอาหารการกินรับแขกเนาะมื้ออื่นนี่
แม่น
เพิ่นก็เลยเป็นผู้มาเอาผักพี่น้องผักหอมมาหาซื้อผักหอมไปเตรียม
กูได้ถุงเอามาในซะแวถุงนะเขาเดียว
ใส่ในอัน งานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว้าโถเพิ่นปลูกหลายอันนี้เนาะพี่น้อง
นี่ก็ตำหุงเฮ้ย
มันขมมาจากไหน
มาหุงเขาคือยังบ่มีเฮ้ย
เอา
บ่
ฮะ
มันบ่ขมนะ
สอบเอางามๆโอ้ยถุงตัวทางในน่ะจกออกเลย
ฮะ
มาหุงก็มีเพิ่นโอ้โอ้อิงก็บ่ได้
ซื้อในซะแวมาหุงนะเจ้านะ
หืม
จากสิบจากหา
เอาไปตามนะ
โดย
เออเอาเลยแหละ หัก ขะหน่อยบ่มีเงินหน่อยได้ ใครมีเงินหน่อยก็จกเอาให้ก่อน
บ่มีผู้ขาก็บ่ได้มี
แม่มีอยู่เงินหน่อย
มีแต่เจ้าแม่นะ 10,000เออ
จักสิบ เออยืมก่อนก็ได้
บ่มีบ่ได้พากันแตกเงินคอน้ำพ่อบ้านกันยังบ่ได้เงินพี่น้องเลยพ่อบ้านว่าให้ออกก่อน
<laughs>
ออกมาหลายแหละ
ให้ออกก่อนบ่
มันสิจุกเลย
ถ้าจะมันคมแน่นี่
บ่คมแล้วเฮา
แก่
ซิมเบิ่งให้ตก หักสิ
อืม
คันมันคมมันก็กินคมดมมันก็เด้อ
งั้นมันเป็นล่ามปานนี่เฮาอ่ะมันแก่แล้ว
บ่คม บ่คม
เออเฮาอ่ะมันคมแล้วก็มันแก่ปานนี้
บ่อัน คันทง5,000น่ะคมอันนี้18,000เฮาซื้อน่ะ
แม่นอยู่บ่คมมันนี่
สวนผักเพิ่นพี่น้อง
กินยังบ่ได้คมเลย
คัน5,000น่ะกินบ่ได้แล้วซำนี้ อันทงมันน่ะ
หดน้ำมาได้กับคมคือเก่า
เออ
เออผักตั้งสายเจ้าก็ปลูกเนาะ
เออตั้งสายกระปู
มีในเฮือนน่ะอยากมาเอาเด้อ
อืม บ่
บ่ได้ซื้อให้ซื้อ
เมียนใส่ต้มข้าวเปียกเนาะยาม
เออ ต้มกะปิของพี่ บ่ได้ขายดอกอยู่เฮือนมีเยอะแยะ
ตอนนี้สองสาวกำลังเด็ดผักพี่น้อง
สองเถา
สองสาว สองสาวเขาบอกสาวน่ะดีแล้วแต่เป็นผู้สาว
สองสาว
บ่แล้วเบิ่งหน้าสาวผัดคือมันผัดบ่แม่นนะติเนาะพี่น้อง
แต่ยังบ่ได้เฒ่าเขาได้ดอกเน้องพี่น้องยังสาวอยู่
แม่น
มื้อนี้ก็
ยังไงเราก็สาวไว้ก่อน เรายังไม่อยากแก่
เฒ่าก็ยาวแล้วเฒ่าก็ยังงามอยู่คือเก่าฮ่าฮ่า
นั่น ควายขี่ไผหยกหางให้มันไผเงืองหางให้มันบาด
บ่เงิงก็เงิงเองแล้วสอย
เงืองเองตัวเนาะ
นั่นเงืองเอง
ไปสิให้หมู่
บ่มีผู้ใดย่อง
ไปสิให้หมู่เงิงหางให้เงิงให้มันก็หวดกับเจ้าแล้วเนาะ
บ่มีผู้ย่องก็ย่องเอาเองตัวเนาะพี่น้อง
อืม
ดูนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า ผักนะจ๊ะนี่ผักนะจ๊ะสลัดจ้ะ
อันยกขึ้นที่ถ่ายหูใหม่ หนึ่งสองสาม เด้อ งามงามงาม
สวยงามบ่พี่น้อง
ป้านน่ะบ่อยากมาน่ะแหละชวนมาได้กีบ
สวยงามมาก
งามบ่พี่น้อง
งามนะพี่น้อง
ผักงามบ่บ่ได้จ้ะ
ผักงามพี่น้อง
พักงามบ่บ่แม่นคนงามเด้อบ่
ผักงามคนก็งามพี่น้องเอ้ย คุณระเบียบจักไปทาครีมหยังเนาะเดี๋ยวนี้คุณระเบียบงามเป็นพิเศษได้พี่น้องไอ้หน้าขาวเปิ้นเวิ้น
ทาครีมอยู่ไหน
<laughs> จังหน่อยผัวนางสิหวงเป็นพิเศษได้จังหน่อยนี่เมียงาม
อยู่ในมันติดอ่ะ
เมียงามบัดผัวสิหวงเลยจังหน่อย
โอ้ห่วงนี่ยังบ่ได้ไปหลินไผ
<laughs>
มีแต่แซวผู้บ่าว
น่าน่าน่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮิว
อากาศกระม่วง
เขาแซวเขาได้แต่เขาห้ามแซวบ่
เออเขาแซวเขาได้แต่เขาห้ามแซว ไม่เคยตัวน่ะ มาแน่นี่แหละได้บุญได้กุศลชวนมาแน่นี่แหละจังว่ามานำกัน
เอาบุญเนาะ
เออทำบุญ
ทำบุญใครก็อยู่ซื่อๆ
หัวซักลงนี่ปัจจุบันเนาะพี่น้อง
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น้ำหมู่ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อันนั้นเบรกมากเอาอยู่นะ
ยามเป็นบุญเป็นทาน
เอาอยู่นะ
ยามมีการมีงานก็เฮ็ด
เอาอยู่ได้นี่นะ
น้ำหมู่น้ำพวกก็ได้บุญเนาะพี่น้อง
พวงเดียวเดียวยาวแล้ว
อะไร อะไร กินนั่งนี่สิเอาอีกเด้อ หมักม่วงนะ
พวงหนึ่งว่าสัน
ห่วงหนึ่ง
เอออีกแล้ว
ขอหมักม่วงพี่น้อง
จ่ายเรื่องขานะพอดี40แล้วบัด ไอ้เจ้าแววออกบ่
ไอ้นี่แหละมันบ่มีเงินน้อย
ให้แม่ออกมาก่อน แล้วเสียหายเนาะ
จะเอาใหายบอก
แม่น
ให้แม่
บ่เขียนลงบัญชี
บ่เดี๋ยวข้อยสิจ่ายเองค่ะมาหง
ชาติงานบุญเนาะ
ถ้าทำบุญดิ
น้ำมันข่อยยังเติมเองข่อย บ่ได้เอาเงินรวม
โอ้ย เฮาก็ไปหันไปนี่ก็มีแต่นั่งแม่นั่นแหละไปแจกบัตรเชิญยังน้ำมันเจ้าของ
ไปแจกบัตรเชิญน่ะนะน้ำมันเต็มถังข่อยก็ยังเติมเอง
เฮาก็ได้เฮาก็หากแต่ว่าบ่แม่นน้ำมันน้องเมดอกร้านซาเมดอกพี่น้องเอ้ยของเจโบ
เนาะ แม่น
รถก็รถเจโบ
น้ำมันกับน้ำมันเจโบ
จักยาม อันก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพื่อว่าบุญกุศลหลายได้รถใหญ่นำเขาหั้นน่ะเนาะ
แม่ ให้แค้นนั่นให้แค้นนั่นล่อมาแน่เด้อ
<laughs>
น้องเมนั่น
เนาะพี่น้อง
ซาเมนั่น
ตอนนี้ไปไสเฮาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ห้างไปก่อนเทื่อว่าในอนาคต
ซาเมน่ะบ่มีโอกาสแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิ
เฮาพอได้มีซื้อรถใหญ่
ถ้าซาโบอันเจโบเพิ่นอันโอกาสเพิ่น
เอาเฮ้ยเอาใส่
ได้รถใหญ่กะซาเมก็สิขอแค้นนั่นล่อมันพี่น้องเอ้ย
เป็นผู้
บ่ลายก็จักล่อหนึ่งหั้นนะ ล้างมือก่อนเด้อ
คันบ่ตายมันหักได้เนาะคนเฮา
แม่เลยนะ
ไผสิทุกข์เมื่อหน้าเนาะ ก็ต้องมีแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม้แต่อีมอเตอร์ไซค์ห้างยังบ่มีปัญญาเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เพิ่นก็ยังเก็บผักพี่น้องเอ้ย
ดื้อที่ไปเก็บ
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งไปเก็บ ถ้าไปเบิ่ง สวนผักแพทย์อยู่สุขศาลาเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปแหว่พุ่นอีกเนาะ
<laughs> อย่าไปพังเสืออันเจโบเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ให้หัวหน้าเอาผัวได้เดือนนี้นะ
เอาโลด ความทุกข์จังหน่อยนี่ก็ตายที่โควิดเขาเผาไผ่ถิ่มซื่อๆ
เศร้าเศร้าเศร้า ตัดไว้
เอาโลดอาจจะคิดผัว
อย่าว่าจังซาน
เพื่อชมเทียบบ่
พูนโอ้ยคัก
เอาจะซีผัวเพื่อชมเที่ยวเออผู้นี้คักผู้นึงบ่คัก
โอ้ยไปทางใดก็ห่วงผู้อันนั้นเหาะกินฮอดผัวนั่นก็ได้ สิทายาน้ำมันหัวหน้าได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ อ้าวรถมาจอดตันทางบัดนี้รถแม่จัน รถคุณระเบียบพี่น้องเอ้ยจอดจันทาง ฮะ